เบิ้งหูมัน
โดโดว่าสันหันน่ะอันนั้นเปิดแกงหางใส่โดว่าสัน
บุญรอดกับโด
โดนำมาฮอดนี่บ่
บ่ได้มีแต่ โดเดียวพอ
ปุ่นบุญรอด
บุญรอด
แบ่งหนูด้วยหน่อย โอ้
เสียงของคนนี้ ว่ามันคน แม่เขาไปกวนเบิดมือมือนี้
เห็นหมาดำบ่ได้เด้
เริ่มมาเริ่มมาแล้ว
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดโดโลดเด้
ให้หน่อยก็มันชอบนอนด้วยไงก็ปวดรู้
ขยับเข้ามา
ยังประดา
แต่ว่าหูมันนั่นแหละเนาะ
อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ
โดกับบุญรอด
หูมันสั้นเนาะพอเนาะ
เออเออถ้าเกิดล้วงมาต้องบอกนะ
อันนี้เขาไหว้พระนะพี่หมอน ไม่แผ่นเสื้อสีอะไร
เสื้ออยู่บนรถไงอยู่บ้านไม่มี
นะเห็นไหม ซื้อมากินเองเลยต้องมาแบ่งเนาะ
เพลงเอาไหม เอาอยู่เนาะ
กาแฟบ่
ดบดบ
เดี๋ยวผมจะไปเดินไปอยู่ แป๊บนึง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมัน
เองเรามากินแข่งกันแม่สั่งไว้ <laughs> ป้ากับร้าน
ดีมากเลยกินเนี้ย
ป้ากับร้านก็บอกว่าให้กินวันละขวด
โอ้ยมือนันลากินห้องล้างห้องโจกโจกมีหู
ใช่แล้วพุ่งพื้น
ฮะมันช่วยขับถ่ายมันไม่ได้เป็นอะไรหรอก
บอก
อุ้งอิงของอุ้งอิงอะ
นอนจมอยู่ว่าอืดท้อง
อ๋อยก ยกยกเว้นว่าถ่ายผิดปกติอันนั้นแสดงว่าแพ้
ลองมันนั่งบ่
โด
ฮะ
อยากมันไปขี่ เพราะว่าพี่จะของงานแล้ว เดี๋ยวเราไม่กินเลิกงานก่อน
พอกินพอกินตอนกลางคืน
อีกประมาณสี่สิบ สี่สิบโล
ไก่ถึง
บ่ไกลแป๊บเดียว
ว้าที่หมูหมูเดียว
เพราะว่าทาง ทางดี
คุณหกโมงครึ่งหกโมงกว่า
นั่งลงนั่ง โอ้บอกไงเนี่ย นั่งไหน
มองหันมันนางอยู่แต่มันอยู่ไก่ เกลียดแต่สกลนครเลย ไกล กี่พวกมันเจ็ดร้อยบุ
แม่รู้ไหม
จากไหนไป
มื้อแลงครับพ้อกันบ้านหนองพระองค์
อ่ะซิสน้องเวซี่
ตำบล หนอง
น้องกูไปสกลนครเจ็ดร้อย
หนองกระทิง
ไม่โอ้โห
อำเภอลำปลายมาศครับ
นี่อยู่ประมาณหนึ่งนั้น
ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับมื้อนี้
อันนั้นนั่งรถทัวร์นะ ขึ้นตั้งแต่สี่โมงเช้า
กินแล้วแบ่งมานำเด้
บ่ยอม บ่ยอมไปเลยโดนี่
บอกนั่งกับนั่งเด้
นั่งเรียบร้อยด้วยนะนะ
นั่งเรียบร้อยเลย
เป็นตัวเมียนะน่ะมาได้ มาแต่ สรุปว่าเขาเป็นลูกเจ้าของปั๊ม
น่าจะใช่
เบิร์ดแล้ว
มารยาทดีมาก
แต่อีนั่นไม่น่าใช่
เด็กมันไม่ธรรมดา
หรอเขาเป็นแม่ลูกกันเหรอ ดูสีรู้เลยอะว่าพ่อเป็นสีอะไรอะ
อาเซไปสั่งกาแฟบ่
ยายไปซื้อกาแฟดำ
ไป
ป่ะไม่ฮักป่ะ ไปซื้อกาแฟก่อน เขาบอกท่านปิดร้านเนี่ยเนาะ
แยกจาก
เราต้องเลิกงานแล้วค่อยกิน
เราต้องเลิกงานแล้วค่อยกินลูกสาวค่อยหัดพูดภาษา
อ้าวมันละตามมาพวกนี้เหรอ
โด ตามมาแล้ว เดี๋ยวสั่งกาแฟแกง่วงจะแก้วก่อน
แม่หนูอยากกินไอ้นี่
หอยกรอบ
หอยกรอบ
หนังกรอบ
กี่ไม้
สี่ไม้ เอาอะไรอีกไหม เอาอีกไหมถ้าไม่เอาก็ซื้อกาแฟพ่อเอกปะเดี๋ยวมันช้า
มีปลาอะไรปลาลักเหรอ
มีมีปลาบ่
ไปเลยเดี๋ยว
เขาบอก
ลูกชิ้นปลาบ่มีเนาะ มีแต่หมูเนาะ
มีปลาไหมคะ
พ่อปลามีตัวนี้มีปลาแผ่นกับปลาระเบิด
เอาปลาระเบิด
กี่ไม้ พ่อ
สี่
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวสั่งไปก่อนเดี๋ยว
แล้ว
ไป
ไปรู้ไปรู้ไม่เป็นอย่างอีพอมันนี่ล่ะ
นาลิง
เอามาได้ใส่อีกนี่
มาดีเรื่องเลย
สอง
พอเบื้องน้ำคือลิงนี่ โอ้ย
ไปสั่งกาแฟก่อน มื้อนี้แม่หน่อยบ่ได้มาครับ
แม่หน่อย
แม่หน่อยไปหาหมอก่อน
จะไปหาหมอจ้ะก็เลยต้องพัก
บ่มีเวลาไปหาหมอจักเทื่อ เอากาแฟดำเด้อลองสั่งเบิ่ง
หวานปะ
เย็นกาแฟดำเย็น
เอากาแฟดำ
สองแก้ว
หวาน
จะเป็น black coffee เย็นนะคะ
ครับ หวานปกติ
เอาสองแก้วนะคะ
ครับ
ปกติ ของรายการร้อยยี่สิบบาท เอาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
เบอร์โทรที่ใส่เติมน้ำมันปตทน่ะ
บูกาดบ่
แม่
เวลาใส่
ได้เรียบร้อยแล้วครับกาแฟดำ
น้ำตาล ก็ได้
ผู้บ่าวคนแรก
เดี๋ยวรอลูกชิ้นแม่นบ่นั่นเด้เพิ่นแล้วแล้วแม่นบ่
เปิดหน่วยเลยเด้อ
โดนี่บ่ยอมห่างเลยบ่
ใจ ยกให้อ้ายไปทำไผ เสียงคือสิแหบแท้
เสียงแหบตัวม่วนดีตั่ว
มาส่งคำ รอบนั้นเนาะแหบแบบคักเลยมื้อนั้น
โอ้
แบบ
แหบจนเป็นผู้อื่นเนาะเหมือนอยู่กรุงเทพเนาะ
เสียงแหบก็ม่วนดี
บ่แม่นจริงๆเลย
แต่ว่ามันมันถามว่าเพราะไหมเพราะเพราะมากคืออยากให้เสียงเป็นอย่างนี้ตลอดแหละแต่ว่ามันมันแหบด้วยความที่ไม่สบายนะแม่
ใช่
เออ
ถ้าแหบแล้วไม่ไม่ได้ป่วยไม่เจ็บคอไม่เป็นไร
ใช่
โอ๊ยหล้าก็บ่อยากแหบเดะเพราะหยังมันขึ้นเสียงสูงบ่ได้ แต่ขนาดมันบ่แหบมันยังขึ้นบ่ได้เลยเนี่ย
แกล้งตัวเองแล้วหนึ่ง
อ่ะได้แล้ว
แกง
เราจะเดินทางต่อ
เดินทางต่อครับขอบคุณพี่น้องเอฟ
เดี๋ยวอุ๋งอิงเป็นโซเฟอร์
ซี
อุ้ย
ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
แม่เดินไป
จะบ่จะบ่ฝืนน้ำเด้อ
แล้วแม่เดินไปเด้อ
มื้อแลงอย่าลืมครับ
อุ๋งอิงไม่น่าจะไม่น่าจะออกจากตรงนี้ได้
บ้านหนองพะองอำเภอ
เอาเบรกมือลงให้ได้ก่อน
ลำปลายมาศครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
น้องมันหยอกแม่มันเบิ่งติล่ะ
เราไม่ติดกุญแจ
พี่จี้
แล้วให้สตาร์ทเองก็พอ
มันหยอกแม่มันหัวบ่
สตาร์ทเองได้อยู่
เอ้ยน่ารัก
ขอบคุณเอฟซี
สตาร์ทเองได้
แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
แต่
หลังจากนั้นคือทำยังไง
มันหยอกแม่มัน
ทำ
ต่อ
ไอ้น้องกินหน่อยสิน้องอยากกิน
ยังไงต่อไม่รู้
เดี๋ยวพ้อกันใหม่
ด้วย
มันร้อนนะ
คลิปหน้าครับ
จิ้มจิ้มแล้ว
กินด้วย
ไปออกเดินทาง
วันนี้เรามีไหว้พระ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
สวยนะ
ด้วย
สวัสดีครับ
บุญรอดเนี่ยสวย
ไปแล้วนะ
ไม่นี่ก็สวย
อันนี้ก็สวยนี่ถ้าถ้าใหญ่ขึ้นใหญ่
ป้าประดา
ก็หมายถึงมันนั่นแหละ
สวยมาก